ปลาร้าสูตรพระพันปีนะครับสมุนไพร
ปลานิลแดดเดียว
อ๋อโอเคมาเลยค่ะ ใช่ใช่มาเลยนะคะมาวันนี้อาจารย์ขายให้ค่ะมาเลย มาเลยค่ะมาเลย พี่ไฮพี่ไฮมากี่วันแล้วคะ
อาจารย์หนูมาตั้งแต่วันที่เจ็ด
อ๋อวันที่เจ็ดวันนี้วันวันนี้วัน วันเอ่อสุดท้ายยังไม่ใช่นะ
สิบแปด
สิบแปดสิบแปดมาเลยค่ะมาเลยนะคะมาเลยค่ะซื้อร้านนี้แล้วรวยนะคะไฮแดดเดียวค่ะอาภาพรนครสวรรค์มาเลยค่ะ
ถูกมาก
ใช่ใช่อะไรถูกพี่
สินค้า
อ๋อ สินค้าราคาถูกมาเลยนะคะมีครบหมดเลยค่ะมีทั้งน้ำพริกเอ่ยมีทั้งปลาเอ่ยมีทั้งอะไรเอ่ยของเหม็นๆอยู่ร้านนี้หมดเลยนะคะ มาเลยค่ะเดี๋ยวตามไป โอเคมาเลยค่ะ มีคนมาขอเลขเด็ดร้านนี้ด้วยนะคะถ้าใครอยากได้คูณตามเสาเลยค่ะหรือซื้อปลาไปแล้วก็แงะออกมีก้างเกียนเอาคุณตีเป็นเลขได้
บอกเขาเลยว่าของเราสดๆเสร็จแล้วเอามาเลยรีบมากินถ้าอีกชั่วโมงไม่กินแล้วมันจะบูด
เอ๊ะแต่ที่เดียวโทษนะฮะมีปลาร้าด้วยใช่ไหมคะอันนี้ทำกับพระบิดาไหมคะไม่ใช่นะ
ที่ของพระมารดาค่ะ
ไม่ใช่นะคะโอเค โอเคร้านไฮแดดเดียวค่ะมาเลยค่ะนะคะ อะไรนะ บ้าที่ผ่านมาครั้งที่แล้วไปขายก็เอาเนื้อมาคืนเขากินก้าง นะคะร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะร้านไฮอาภาพรนครสวรรค์ใครเกิดปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอและคุณนะคะมาตรงหน้าร้านพี่ไฮอาภาพรเลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะทำนายดวงให้มาเลยนะคะใครอยากรู้ดวงเป็นอย่างไรมาเลยค่ะร้านพี่ไฮนะคะซื้อครบหนึ่งแสนบาทดูดวงฟรี ซื้อครบหนึ่งแสนบาทดูดวงฟรี
อาจารย์พูดได้ดีมากพออาจารย์ตั้งแต่อาจารย์พูดไม่มีคนเข้าร้านกูเลย
อ้าวตายแล้วคุณพี่โอ้ยดวงนี้ คุณพี่ไปดูซิขอดูหน่อยพี่โอ้ยพี่ไฮ ดวงนี้มีผัวแปดคน
ไม่ที่ผ่านมาเป็นร้อย
อ๋อเป็นร้อยไม่นับ ตอนนี้แปดพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ไงพี่ตีพี่ตีก็ไอศครีมอร่อยต้องกินเลยนะคะร้าน
ไม่ต้องเก่าแล้ว
ฮะ
เหลืออะไรบ้างตอนนี้
อะไรนะพี่
แสนหนึ่งดูดวงฟรีเหรอ
แสนหนึ่งดูดวงฟรีค่ะพี่จะดูไหม
รู้สึกว่าดวงไม่ดีแล้วแสนนึงเนี่ย
โอเค อ่ามาเลยค่ะนะคะร้านไฮอาภาพรพี่ไฮ แล้วพี่มีอะไรมีจัดโปรโมชั่นไหมเนี่ยวันเนี้ย
สิบแถมหนึ่ง ซื้ออะไรก็ได้สิบอย่างแถมไปเลยหนึ่งอย่างให้เลือกเอา
พี่ร้านอื่นก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สิบแถมหนึ่ง
อาจารย์มีจำมาเหลือร้อยเดียวเนี่ยถูกสุดๆแล้ว โอ้โหถ้าจะแถมอะไรไม่ได้แล้ว
เออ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  ยังไงคะ
สิบแถมหนึ่ง
สิบแถมหนึ่งมาเลยค่ะสิบแถมหนึ่งนะคะ
ซื้ออะไรก็ได้สิบแถมหนึ่ง
ซื้ออะไรก็ได้นะคะสิบแถมหนึ่งหมายถึงว่าหยิบจับอันนี้ใช่ไหมอันนี้รวมรวมรวมกันแล้วสิบแถมหนึ่งนะคะมาเลยค่ะนะคะร้านพี่ไฮอาภาพรใครอยากถ่ายรูปกับพี่ไฮมาเลยนะ นะคะ ต้องรีบถ่ายตอนที่พี่ไฮยังมีลมหายใจนะคะรีบมาเลยค่ะ
ยังไม่ตาย
โอเค
แข็งแรง ออกกำลังกายเดินตอนเช้าทุกวันนะคะคุณลูกศิษย์ขา
เออเก่งเก่งเก่งจริงๆนะคะ
วันที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
ปลานี่อยู่ได้กี่วันครับพี่
อาจารย์เพิ่งทำสดๆแบบนี้ถ้าอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือนเลย เพราะเราซีลอย่างดีนะคะคุณลูกค้าเราซีลอย่างดีแล้วเราทอดแล้ว
อ๋อ
อาจารย์จะเอากลับบ้านบ้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเราต้องเอากลับบ้านหาเพราะว่าของมันดีมาก
อาจารย์กินปลา
อร่อยมากเพราะว่าถ้าอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือนนะคะแต่ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกไม่เกินสิบนาทีค่ะ ซึ่งดู ซึ่งดูนี่อยู่เกินสิบนาทีไปแล้วนะเอ๊ะฉันจะช่วยขายได้ไหมเนี่ยนะฮะ
น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ
โอเคเอาทำไมยิ่งพูดยิ่งเงียบวะเนี่ย
อาจารย์ไปกินข้าวป่ะ